ยินดีต้อนรับสู่ ROV
อยู่ด้วยกันก่อน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
รวมตัว
ย่า ฮ่า ไก ย่า ฮ่า ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร ฮ่า ฮ่า ย่า
รวมตัว
ฮ่า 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 ลุยแล้วนะ
รวมตัว
ไง
First blood.
ไง บุกทะลวง
You have defeated an enemy.
ฮ่า ไง ฮ่า
โจมตี
ไง
An
ถอย
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ally has been defeated.
ศัตรูระวังพุ่มไม้ด้วย
ย่า ฮ่า ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
ฝากดูแลป้อมด้วย
Enemy ultimate. An ally has been defeated.
ย่า ไง ไง ย่า ฮ่า
Slayer has been defeated.
ดาบของฉัน เปล่งประกาย
Dragon has been defeated.
ฮ่า ฮ่า
An ally has been defeated.
ถอย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ถอย
ลุยแล้วนะ อยู่ด้วยกันก่อน ฮ่า ย่า อดีตเป็นเพียง
ถอย
An ally has been defeated.
ความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี รวมตัว
เฮ้ย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ฮ่า อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
Enemy ultimate.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Enemy double kill.
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ฝากดูแลป้อมด้วย
ฉันจะเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ถอยป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ถอย ถอย ระวังพุ่มไม้ด้วย
สักวันหนึ่ง
รวมตัวช่วยด้วยเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ เฮ้ย
ศัตรูเลนมังกรกลับมาแล้ว
ฮ่า
โจมตี
An enemy has been defeated.
คาเฟ นี่
Enemy bloodbath.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีศัตรูเลนมังกรกลับมาแล้ว
Nice assist.
Shut down.
ฮ่า
รวมตัว skill ultimate พร้อมแล้ว
เฮ้ย
skill ultimate พร้อม แล้ว
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โจมตี
สักวันหนึ่ง
อิกนิส
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
รวมตัว
ลุยแล้วนะ
ศัตรูเลนโจมตี Dark Slayer ฉันจะไปเลนกลาง โจมตี Dark Slayer
Slayer has been defeated.
ดาบของฉัน
กำลังไป
มันเปล่งประกาย
กำลังไป ถอย
Dragon has been defeated.
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
Your team has destroyed a tower.
ช่วยดูกำลังไปบีเรต ป้องกันตัว
อดีตเป็นเพียงความ
บีเรตป้อมเลนกลาง
ฝัน
Your tower has been
ของเรา ถูกโจมตี
พรุ่งนี้ยัง
destroyed.
รวมตัว
คงต้องไปต่อ
รวมตัว
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Ultimate. Shut down.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Double kill.
รวมตัว ฉันจะไปเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
skill เอาโจมตีป้อมศัตรูเลย
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่า
Your team has destroyed a tower.
โจมตีป้อมศัตรูเลย ถอย รวมตัว ถอย
ไง เฮ้อไง
Dragon and Slayer have evolved.
ถอย
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated.
ถอย ถอย
An enemy has been defeated.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
เอาเลน
ไม่ใช่อาวุธสังหารข้างบนนี้
เลือดไม่พร้อมป้องกันเอาเลนระวังพุ่มไม้ด้วย
Ultimate.
skill ultimate
Shut down.
พร้อมแล้วกำลังไป โจมตี
Bloodbath. Double kill.
รวมตัวสุดยอดกำลังไป
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
รวมตัวโจมตีซานิส
ลุยแล้วนะ
You have defeated an enemy.
ฉันขอ buff นะขอบคุณ skill ultimate พร้อมแล้ว
You have been defeated.
รวมตัว
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดข้างบนนี้
An ally has been defeated.
ถอย
Shut down. Ultimate.
Nice assist.
You have been defeated. Enemy double kill.
โจมตี คาเฟนี่ ต้องการกำลังเสริม รวมตัว
ย่า ฮ่า ย่า
โจมตีอาบิซ่ารวมตัว
Enemy bloodbath.
Holy Dragon has been defeated.
ดาบของฉัน
ถอย
Been defeated.
ดูเสร็จฉันละ
โจมตี
Double kill.
โจมตีป้อมศัตรูเลยกำลังไปโจมตี อิกนิส
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. Victory!